สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลสิ่งที่ผู้บรรยายพูดถึงนุศราในแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนะคะ ก็ไปฟังคลิปกันก่อนนะคะ
It's been amazing to watch Nootsara Tomkom out here out of Thailand. Has been playing professionally since she was 17 years old. The first setter chosen for the fourth consecutive week, first round selection in each and every draft this season. And players love playing for Tomkom. We've talked about her delivery. It's just absolutely beautiful. A hitter's dream.
A variation of delivery as well. She's able to give different tempos to different hitters. That's key for Bethania. Likes the ball a little more up and down. And popular the world over.
Has over a million followers on social media and absolute rock star in Thailand.
ผู้บรรยายหญิงบอกว่า เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นนุศราต้อมคำมาเล่นที่นี่ เธอเล่นวอลเลย์บอลอาชีพตั้งแต่อายุ 17 ปี นุศราเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมือเซตที่ถูกเลือกเป็นคนแรก 4 สัปดาห์ติดต่อกัน และเป็นผู้เล่นที่ถูกเลือกในรอบแรกของการดราฟต์ทุกครั้งในฤดูกาลนี้ ผู้เล่นต่างก็มีความสุขที่ได้เล่นให้นุศรา พวกเราได้คุยกันเรื่องการเซตของเธอ มันสวยงามจริงๆ เป็นความฝันของผู้เล่นตัวตบเลย ผู้บรรยายชายเสริมว่า มีความหลากหลายในการส่งบอลด้วย เธอสามารถหาจังหวะให้เข้ากับผู้เล่นแต่ละคนได้อย่างเหมาะสม ผู้บรรยายหญิงกล่าวปิดท้ายว่า จากที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนบนโซเชียลมีเดีย จะเห็นได้ว่าเธอเป็นผู้เล่นคนดังในประเทศไทยจริงๆ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ พี่นุชถูกเลือกตั้งแต่รอบแรกของการดราฟต์ในทุกสัปดาห์ แต่ในสัปดาห์แรก คาสตาโล กัปตันทีมสีฟ้า เลือกคาร์ลี่ลอย มือเซตเพื่อนร่วมชาติก่อน หลังจากนั้นออริครูซ กัปตันทีมสีส้มเลยเลือกนุศรา พี่นุชจึงไม่ได้ เป็นมือเซตที่ถูกเลือกเป็นคนแรกในวีคนั้น
My pick would be setter Nootsara Tomkom.
ผู้บรรยายเลยบอกว่า พี่นุชเป็นมือเซตที่ถูกเลือกเป็นคนแรก 4 สัปดาห์ติดต่อกัน ซึ่งก็คือในสัปดาห์ที่ 2 ถึง 5 นั่นเองค่ะ ก็ดีใจที่ผู้บรรยายพูดถึงพี่นุชดีมากๆเลยนะคะ เราชอบทุกประโยคเลยค่ะ